สวัสดีครับ เคยไหมครับ ที่บางวันตื่นมาแล้วถามตัวเองว่า นี่เรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ใช่คุณคนเดียวที่คิดแบบนี้หรอก จริง ๆ มนุษย์ทุกคนแหละ เคยมีคำถามนี้ผุดขึ้นมาในหัว จะตอนตีสองนอนไม่หลับ หรือวันจันทร์เช้าที่ต้องลากสังขารไปทำงาน แต่รู้ไหมครับ คนญี่ปุ่นเขามีคำที่ใช้ตอบคำถามนี้อย่างเท่ เขาเรียกว่า Ikigai แปลง่ายๆก็คือ เหตุผลที่ทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน ฟังดูดีนะ แต่เอาจริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหามันเจอ Ikigai มี สี่ ส่วน เขาบอกว่ามันประกอบด้วย สี่ สิ่งนี้ครับ หนึ่ง. สิ่งที่เรารักทำแล้วหัวใจผ่องโต สอง. สิ่งที่เราเก่งทำแล้วได้ผลลัพธ์ดี คนยอมรับ สาม. สิ่งที่โลกต้องการ มันช่วยเหลือคนอื่นได้ สี่. สิ่งที่สร้างรายได้ เออ ชีวิตจริงก็ต้องกินข้าวจ่ายค่าไฟเนอะ ถ้าเจอจุดที่ สี่ วงนี้ทับซ้อนกันพอดี นั่นแหละ Ikigai ของเรา ตัวอย่างจริง นักเขียนหรือคนดังที่มี Ikigai ลองนึกถึง เจ เค Rowling ผู้เขียน Harry Potter สิครับ ตอนแรกชีวิตเธอคือ single mom ที่แทบไม่มีเงิน แต่สิ่งที่เธอรักคือการเขียนนิทาน สิ่งที่เธอเก่งคือการเล่าเรื่องที่มีรายละเอียดและตัวละครน่าจดจำ โลกก็ต้องการเรื่องเล่าที่ให้ความหวังและแรงบันดาลใจ และสุดท้ายมันก็กลายเป็นรายได้ที่เปลี่ยนชีวิตเธอ นี่แหละครับ Ikigai แบบเป็นรูปธรรม หรือใกล้ตัวกว่านั้น นักฟุตบอลญี่ปุ่นชื่อดัง คาซุโยชิ มิอุระ ที่อายุ ห้าสิบหก แล้วยังเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ เพราะสิ่งที่รักของเขาคือฟุตบอล และมันก็เป็นสิ่งที่เขาเก่งที่สุด โลกก็ยังต้องการแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเขา และมันก็ยังเลี้ยงชีพเขาได้อยู่ นี่ก็ Ikigai เหมือนกัน แล้วของเราอยู่ตรงไหน ไม่ต้องกดดันว่าต้องหามันเจอตอนนี้หรอก เพราะบางที Ikigai มันไม่ใช่เส้นตรง แต่มันคือการลองผิดลองถูก บางคนเริ่มจากสิ่งที่รักแต่ไม่เก่งก็ฝึกไปจนเก่ง บางคนเริ่มจากสิ่งที่เก่งแต่ไม่รัก สุดท้ายก็เปลี่ยนทาง บางคนเริ่มจากทำเพื่อเงิน แล้วค่อยเจอความหมายทีหลัง สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดลองครับ วิธีหา Ikigai แบบง่ายๆ ถามตัวเองว่าถ้าไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลย เราจะทำอะไร ดูว่าเวลาเราทำอะไรแล้วลืมเวลา นี่คือสิ่งที่เรารัก ฟังสิ่งที่คนอื่นชมเราเสมอๆ เพราะบางครั้งเขาเห็นจุดแข็งที่เรามองไม่ออก ลองทำสิ่งเล็กๆ ที่สอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ทุกวัน บางคนอาจจะบอกว่า อ้าวพี่ ผมหา Ikigai ไม่เจอเลย เจอแต่ Ikigai ใน ใจเย็นครับ ไม่เป็นไรที่ยังไม่เจอ เพราะจริงๆ แค่การเดินหามันก็ทำให้ชีวิตเรามีความหมายแล้ว Ikigai ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่เจอแล้วชีวิตจะ perfect ทันที แต่คือการค้นหาสมดุลระหว่างสิ่งที่เรารัก เก่ง มีประโยชน์ และทำให้เราอยู่ได้ และการเดินหามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สวยงามเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้ว เหตุผลที่เราตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน อาจไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร บางทีก็ได้ทำสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้เรามีความสุขจริง ๆ และแค่นั้นมันก็เพียงพอแล้ว นี่คือพูดในใจ และตรงนี้มีคนฟังอยู่เสมอ